สวัสดีครับเอ่อ Soundmaker นะครับ มาสอนวิธีรื้อไอตัวหน้าปัดเรือนไมล์ซึ่งเรามารื้อซ่อมที่พิมพ์เดทพิกเซลนะครับ ช่วงนี้จะชอบจอด่างครับทั้งสองอัน ตัวนี้มีหน้าจอวิทยุด้วย เอ่อวิธีรื้อก็คืองัดจากด้านล่างนะครับ ตอนนี้เราเรารื้อคร่าวๆแล้วนะครับงัดตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้นจะมีล็อกอยู่ด้านบนครับ ตัวล็อกด้านบนเราเราดึงออกมาตรงๆเลยครับ ครับ แล้วก็จะมีน็อตน็อต อยู่อยู่ตรงช่วงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ ข้างบนสองครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะรื้อออกมาดูนะครับ พอเรารื้อรื้อตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมงัดแล้วล่ะครับ คือเรางัดจากล่างปุ๊บแล้วก็ดึงดึงข้างบนออกมา นี่ครับ ตัวเงี่ยงตัวเงี่ยงจะแข็งๆนะครับสองด้านนะ นี่ครับ มันจะล็อกอยู่ยอกอยู่กับตัวพลาสติกสีขาวครับตัวนี้ สองอัน จากนั้นเราก็ถอดน็อตเลยครับสามตัวครับ ข้างล่างอีกตัวหนึ่งครับ ข้างล่างนี่ตัวหนึ่งจากนั้นก็ถอดเรือนไมล์ออกมาเลยครับครับ วิธีถอดก็จะประมาณนี้ครับ ก็ระวังตัว พวงมาลัยเนี่ยครับปรับให้พยายามออกมาข้างนอกให้เยอะที่สุดครับส่วนตัววิทยุก็จะเป็นชิ้นนี้ครับ ถอดชิ้นนี้สองด้านข้างครับ ก็จะมีน็อต ก็ถอดน็อตแล้วก็ดึงวิทยุครับ น็อตเป็นน็อตตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ใช่นะครับตัวเล็กหนึ่งตัว สอง มี มีข้างละสามตัวครับ พอพอเราถอดน็อตแล้วครับครับมันก็จะถอดได้ นี่ครับ ดูดีๆนะครับสองปลั๊กนี้มันใกล้เคียงกันนะครับ นี่เรา mark ไว้อยู่ ตัวนี้เอ่อตัวนี้จะเป็นปลั๊กเอ่อเป็นโมดูลของตัว Media Interface นะครับก็คือจะเป็นปลั๊กตัวนี้ครับ แต่อย่างเป็นพวกตัวใหม่ก็จะเป็นพวก เอ่อ ยู เอส บี พวกนี้ เอ ยู เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำไอตัวบลูทูธผ่าน เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มัน จะได้เล่นเพลงไฟล์เพลงจากมือถือได้ นะครับ เดี๋ยวเรานะ ติดอยู่นะครับออกจะมีน็อตสองตัวนี่ครับขันน็อตสองตัว ที่จะยึดช่องช่องแอร์อยู่ครับ พอยึดช่องแอร์ได้ออกแล้วก็ จะมี นะครับ คอเนี่ยช่องแอร์ตรงนี้ครับตำแหน่งตำแหน่งน็อตตัวนี้สองอันเนี่ย จากนั้นก็ งัดเลยครับแล้วก็ตัวนี้ใช้ไขควงแบน งัดชิ้นนี้ขึ้นครับ งัดงัด งัดงัดตัวนี้ขึ้นแล้วก็ดึงออกมาครับ แค่ จากนั้นก็จะจะมีน็อต น็อตที่อยู่ตรงวิทยุ น็อตอยู่ตรงชิ้นนี้นะครับ ยึดจากนั้นก็ถอดวิทยุออกมาได้เลยครับครับประมาณนี้ครับ วิธีรื้อ รื้อซะเยอะเลย